การฝึกของ Blackpink นั้นโหดมาก โดยเจนนี่เปิดเผยว่าทุกเดือนเด็กฝึกจะต้องแสดงเพลงเดี่ยว เพลงกลุ่ม และการเต้น หรือเรียนภาษาเพื่อประเมินผลต่อหน้าโปรดิวเซอร์และ ซี อี โอ นอกจากนี้ยังต้องเข้าร่วมกันถ่ายภาพถ่ายคลิปเสียงร้องและบันทึกวิดีโอเต้น แม้จะมีการฝึกที่โหดร้ายแต่ วาย จี ก็ยังให้สวัสดิการแก่พวกเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคลาสสุขภาพจิตและการบำบัด อย่างไรก็ตาม Blackpink ยอมรับในการสัมภาษณ์เป็นลายอักษรในนิตยสารว่าพวกเขาไม่ได้พึ่งพาสิ่งเหล่านี้มากนัก จีซูเปิดเผยว่าพวกเรามีปัญหาเดียวกัน ดังนั้นการคุยกันเองจึงดีกว่า เจนนี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าถ้าพูดถึงตอนนั้นฉันพึ่งพาพี่จีซูเหมือนกัน ในบรรดาพวกเราทั้งหมดเธอมีความเป็นพี่สาวที่สุดเลย ลิซ่าก็ได้พูดเพิ่มเติมว่าฉันเองก็คิดเหมือนกัน โรเซ่เสริมว่าถ้าฉันเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากฉันจะไปห้องน้ำร้องไห้ให้เต็มที่แล้วค่อยไปทำอย่างอื่น ถ้าให้ทำอย่างนั้นอีกฉันไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอน Blackpink เลือกที่จะพึ่งพาซึ่งกันและกันมากกว่าการสนับสนุนของ วาย จี